คนที่เคย ไปประท้วง ขับไล่นายกประยุทธ์ที่กรุงเทพเนี่ย ผมก็มาพูดคุยนะครับผมบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่ได้นะครับผมถามว่าทำไมภาคนี้ไม่ค่อยได้ไปเดินไปพูดในเชิง คุยคุยสนทนากันปกตินะครับ ช่วงนี้ห่างๆทำไมไม่ค่อยได้ไปเดินขบวนไล่ประท้วงประยุทธ์นะครับ ก็ ท่านก็ตอบว่าเป็น จะมาลงสสนะครับจากเดิมเนี่ยเคยไป ไล่ประยุทธ์บอกว่าจะมาลง ในการเลือกตั้งในที่จะถึงเนี่ยนะบอกว่าจะมาลง สมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกนะครับแต่ว่าได้ทำการสมัครไปแล้วนะครับสมัครไปในนาม สมาชิกพรรค ไทยรวมไทยสร้างชาตินะครับหรือหรือทรทสชพรรคที่ท่านพลเอกประยุทธ์ เป็นสมาชิกพรรคอยู่นะครับ ผมก็เลยถามเอาแต่ก่อนทำไมไป เดินไล่ประท้วงแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมาอยู่พรรคด้วยกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเดินขับไล่ประยุทธ์ก็มีการได้ ข้อหาได้ออกหมายจับ เป็นคดีความอยู่หลายคดีนะครับในหลายท้องที่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีหมายจับหลายหมายคดี พักหลังมาครับผมที่ผมมาถามก็บอกว่า ทางท่านก็เลยตอบผมว่า ในเมื่อ ไล่ไม่ได้นะครับก็คือเอายังไงเอาไม่จนก็ต้อง กลับ ก็ต้องเข้ามาสวามิภักดิ์นะครับต้องเข้ามาสวามิภักดิ์ ถ้าอ้างพูดในเชิงพูดเล่นๆมาเหมือนคงเบ้งกล่าวไว้นะครับ ท่านบอกว่าคงเบ้งกล่าวไว้ว่า เมื่อ ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ต้องกลับเข้ามาสวามิภักดิ์ สวัสดีครับพบกันวันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่นะครับเดือน มกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ ก็ เป็นวันหลังตรุษจีนนะหลังตรุษจีน ก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวมาคุยวันนี้มาพูดคุยเรื่องการเมือง นะครับพูดคุยเรื่องการเมืองก็คือเป็น ประเด็นนะครับหลายคนอาจจะ ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าประเด็นที่ผมนำมา พูดคุยบอกเล่าเช้านี้ก็เป็น สิ่งที่ผมได้ รู้ได้ทราบมาด้วย ตัวเองจากปาก ของคนคนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกระแสดราม่าทาง ทางสื่อนะครับทางสื่อที่มี เรื่องของการเมืองนะครับ เพราะว่าหลายคนไม่มีข้อมูลอาจจะฟัง ฝ่ายฟังซ้ายฟังขวาฟังหน้าฟังหลังอาจจะยังไม่มีข้อมูลที่รอบด้านนะครับ เพียงแต่ว่าบางคนก็ฟังฟังได้แค่ฟังมานะครับ ได้แค่ฟังเขาเล่ามาบอกมาพูดมา ตามสื่อต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประสบด้วยตนเอง ผมบอกเล่านิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเมือง การเมืองนี่ผมก็ที่ผมจะบอกพูดคุยบอกเล่าวันนี้ วันนี้นะครับก็ผมผมย้ำเสมอว่าผมไม่ได้ ฝักใฝ่หรือว่าไปอยู่กับ รักใครชอบใครในเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าด้วยด้วยตัวของผมเองเนี่ยผมมองมาผมมองว่า การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องน้ำเน่า เขาว่าน้ำเน่าหมายความว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพนะครับเป็นเรื่องเชื่อถือไม่ได้นะครับ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองในระดับชาตินะครับ การเมืองระดับชาติ เป็นระดับจังหวัดกับระดับจังหวัดระดับชาติขึ้นไปนะครับ คือระดับพวกสจพวกสสอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องน้ำเน่าเป็นเรื่องที่มีความ คนที่เล่นการเมืองเนี่ยถือว่าเชื่อถือไม่ได้ผมจึง มองว่าการเมืองเป็นเรื่องน้ำเน่าเป็นเรื่อง ถ้าพูดตรงๆก็คือคบไม่ได้นะครับ ก็ มี เข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวมี ก็มีสื่อนะครับมีสื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะครับมี อดีตนักการเมืองแล้วก็แล้วก็อีกอดีต ที่อ้างตนว่าเป็นผู้นำนะครับผู้นำของคนเสื้อสีนะครับออกมาพูดนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็ได้ทำก่อนหน้านี้ก็ได้ ต้องโทษนะครับก็ได้เป็น อดีตนักโทษนะครับแล้วก็หลายๆคดีนะครับคือเป็นนักต่อสู้นะครับ เป็นนักต่อสู้ประชาธิปไตยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ก่อนแรกๆก็มีอุดมการณ์นะครับ หลังๆมาก็มันก็เลยก็อย่างว่าแหละมันมีเรื่อง การเดินอะไรมันก็มีผลประโยชน์มาแอบแฝงกันนะครับ ผลประโยชน์แต่ละฝ่ายของแต่ละฝ่ายเนี่ยทุกสีทุกอะไรทุก ของเสื้อทุกสีนะครับของผลประโยชน์การเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มี บุคคลที่อ้างตนว่าเป็นอดีตผู้นำนะครับอดีตผู้นำ คนเสื้อสีนะครับมาพูดอะไร ให้ร้ายป้ายสีคนโน้นคนนี้นะครับแต่ก่อนก็กลาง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 อยู่นะครับ คือประเด็นมันมาอย่างนี้ครับประเด็น คือก่อนหน้านี้นะครับผมจับประเด็นนะครับก่อนหน้านี้ เขา ของท่านที่ที่ไป อ้างตัวว่าเป็นอดีตผู้นำคนเสื้อสีนี่นะครับก็ได้ไป ไล่นะครับไปประท้วงในที่กรุงเทพนะครับเมื่อปีสองปี ปีที่แล้วก็ปีหกห้า หกสี่ หกห้านะครับ ก่อนโควิดก็ไปประท้วงกันหลายรอบนะครับ ประท้วงหลายรอบเรียกมวลชนไปประท้วงเดิน ไล่ต่างๆนะครับเดินบนถนนที่กรุงเทพหลายๆครั้งนะครับ หลายครั้งเดินไล่ท่านนายกนี่แหละนายกประยุทธ์นะครับเดินไล่นายกประยุทธ์ ก็ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาอะไรนะครับอ้างเผด็จกงเผด็จการอะไรไปนี่แหละนะครับ แต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผมมองว่าเป็นเรื่อง น้ำเน่าอย่างที่ผมเกิดมาข้างต้นนะครับ ทีนี้ พักหลังมาชักผมมองว่าชักไปกันใหญ่มานะครับเหมือนกับว่ามันไม่ไม่ค่อยเป็นกลางนะครับ ไม่ค่อยเป็นกลางแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เออฟังดู ด้วยเหตุด้วยผลก็พอรับรับได้พอเป็นกลางได้แต่ว่าไอ้ที่ผมว่ารับไม่ได้หมายความผมไม่ได้ไปเข้าข้างของ คนที่ถูกกล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นเขานะ แต่ว่าผมเอาเอาข้อมูลนำเอาข้อมูลที่ คนที่เคย ไปประท้วงเนี่ย ซึ่งผมซึ่งผมได้พูดได้คุยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ ทำบันทึกเป็นสคริปต์สคริปต์ข่าวไว้นะครับแต่ว่าผมก็ได้มีการพูดคุยนะครับเพราะว่าคนที่เคย ไปประท้วง ขับไล่นายกประยุทธ์ที่กรุงเทพเนี่ย ผมก็มาพูดคุยนะครับผมบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่ได้นะครับผมถามว่าทำไมภาคนี้ไม่ค่อยได้ไปเดินไปพูดในเชิง คุยคุยสนทนากันปกตินะครับ ช่วงนี้ห่างๆทำไมไม่ค่อยได้ไปเดินขบวนไล่ประท้วงประยุทธ์นะครับ ก็ ท่านก็ตอบว่าเป็น จะมาลงสสนะครับจากเดิมเนี่ยเคยไป ไล่ประยุทธ์บอกว่าจะมาลง ในการเลือกตั้งในที่จะถึงเนี่ยนะบอกว่าจะมาลง สมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกนะครับแต่ว่าได้ทำการสมัครไปแล้วนะครับสมัครไปในนาม สมาชิกพรรค ไทยรวมไทยสร้างชาตินะครับหรือหรือทรทสชพรรคที่ท่านพลเอกประยุทธ์ เป็นสมาชิกพรรคอยู่นะครับ ผมก็เลยถามเอาแต่ก่อนทำไมไป เดินไล่ประท้วงแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมาอยู่พรรคด้วยกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเดินขับไล่ประยุทธ์ก็มีการได้ ข้อหาได้ออกหมายจับ เป็นคดีความอยู่หลายคดีนะครับในหลายท้องที่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีหมายจับหลายหมายคดี พักหลังมาครับผมที่ผมมาถามก็บอกว่า ทางท่านก็เลยตอบผมว่า ในเมื่อ ไล่ไม่ได้นะครับก็คือเอายังไงเอาไม่จนก็ต้อง กลับ ก็ต้องเข้ามาสวามิภักดิ์นะครับต้องเข้ามาสวามิภักดิ์ ถ้าอ้างพูดในเชิงพูดเล่นๆมาเหมือนขงเบ้งกล่าวไว้นะครับ ท่านบอกว่าขงเบ้งกล่าวไว้ว่า เมื่อ ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ต้องกลับเข้ามาสวามิภักดิ์ พูดอย่างนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าแต่ก่อนเคยเดินเคยไปประท้วงขับไล่นะครับพร้อมกับ นี่แหละอยู่ในกลุ่มคนผู้นำ ของคนที่อ้างตนว่าเป็นกลุ่มคนอดีตผู้นำเสื้อสีนี่แหละนะครับไป